วันนี้วันที่14สิงหาคม2563นะวันนี้วันศุกร์ วันนี้มีข้าวทั้งหมด50กล่อง บวก15กล่องแล้วของเจ๊นางกี่กล่องอ่ะ ของเจ๊นาง23กล่องนะครับแล้วก็ ของพี่อะไรนะ <laughs> พี่นิว15กล่อง แล้วก็มีขนมจีน แกงเขียวหวาน คนก็ประมาณนี้นะครับ เอาครับเอา เจ็บหน่อยครับเอา แจกเลยครับพี่ต้องแจกเลยครับ เอาเดินไปเอาน้ำข้างหลังลูก ไปเดินไปเอาน้ำข้างหลัง เดินไปเลยครับเดินไปเลยครับเดินไปเลย ตู้แบ่งปันป้อมตำรวจเวรุวันนะครับ เดินไปข้างหลังเลยนะครับ ใจเย็นลูกใจเย็น เอาไปเลยครับ ไม่ย้อนกลับนะครับเดินไปต่อข้างหลังนะครับถ้าใครอยากได้เพิ่มนะครับ ต่อหลังครับต่อหลังเดินไปเลยได้แล้วไม่ใช่เหรอลูกได้แล้วเดินไปเลยครับ ไปค่อยๆครับค่อยๆ ใจเย็นนะครับ ครับ เลยครับ ไปเลยครับ ไปเลย คนละชุดก่อนนะครับคนละชุดก่อนนะครับเดี๋ยวเหลือแล้วก็วนกลับไปอีกสักรอบก็ได้นะครับ ให้มันได้ทุกคนทุกคนนะครับ เอาเลยครับ ไปเลยครับ เอาเลยครับเลยครับ คนละชุดก่อนนะครับให้ได้ทุกคนทุกคนนะครับ วนได้ครับถ้าของเหลือวนได้ครับ คนละกล่องกันนะครับคนละกล่องกันนะครับ
นี่ครับผม
ครับสวัสดีครับ เดินไปเลยนะครับรับแล้วเดินเลยนะครับ เอาไปลูก
ไม่วางเราจะถือไว้ไงอ่ะ
เห็นครับอย่าเบียดเข้าไปครับอย่าเบียดเข้าไปครับ จากตู้แบ่งปันป้อมตำรวจเวรุวันนะครับวันนี้มีน้ำดื่มและชานะครับ แล้วก็ เอาเลยครับไปเลยครับ แล้วก็ขนมจีนป้าตุ๊กนะครับ แล้วก็พี่นิวพี่โมจินะครับ อ้าวหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับจากตู้แบ่งปันป้อมตำรวจเวรุวัน พรุ่งนี้แจกต่อนะครับสวัสดีครับ ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนกันเยอะนะครับขอบคุณครับ